ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้มจังหวัดลำพูนนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในสิบชุมชนยนต์วิถีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะคะ ชวนสักการะพระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยช้อปปิ้งผ้าทอกะเหรี่ยงค่ะ แล้วก็ยังมีอาหารที่เป็นอาหารของคนท้องถิ่นหากินได้ยากด้วยนะคะ
โดยพิธีเปิดตัวสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีชุมชนคุณธรรมวัดพระพุทธบาทห้วยต้มและลานวัฒนธรรมสร้างสุขค่ะโดยนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานพิธีเปิดสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีชุมชนคุณธรรมวัดพระพุทธบาทห้วยต้มก็ได้ต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยการแสดงฟ้อนกะเหรี่ยงทอผ้าและชมการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมชาวกะเหรี่ยงปากากยอในชุดระบำชาวเขาค่ะ
ไฮไลท์ของงานครับคือการเยี่ยมชมข่วงวัฒนธรรม ชมการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น ชิมอาหารพื้นบ้านช็อปสินค้า และผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของชุมชนครับโดยชุมชนคุณธรรมวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ได้รับรางวัล สิบ สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยครับจากการคัดเลือกชุมชนที่มีศักยภาพ และความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติอย่างเข้มข้นทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก ชุมชน ตามที่กระทรวงวัฒนธรรมได้ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมจัดโครงการเที่ยวชุมชนยนต์วิถีกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันครับ
อีกทั้งยังเป็นการมุ่งขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของไทยสู่นานาชาติ ด้วยการนำทุนทางวัฒนธรรมของชุมชนมาพัฒนาต่อยอด สร้างสรรค์สินค้าและบริการตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ทั้งนี้ชุมชนคุณธรรมวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม นับเป็นชุมชนคุณธรรมที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผู้นำพลังบวรและเครือข่ายที่เข้มแข็ง ประชาชนมีความสุข มีความรักสามัคคี มีการสืบสานรักษาต่อยอด ภูมิปัญญาของท้องถิ่นเป็นชุมชนที่มีศักยภาพ มีคุณภาพและมีความพร้อมด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สร้างสรรค์ในทุกมิติ สามารถต่อยอดไปสู่การท่องเที่ยวคุณภาพสูงนะคะ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทุกประเภทอย่างยั่งยืนสืบไปค่ะ ไปฟังรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะถ้ามาลำพูนแล้วสิ่งแรกเลยที่เรานึกถึงก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของวัดวาอารามต่างๆนะคะซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานมีความงดงามมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเมืองของพระอริยสงฆ์ต่างๆที่ที่นี่นะคะและนอกเหนือจากนี้ค่ะความเป็นอัตลักษณ์ของชุมที่นี่ไม่ว่าจะเรื่องของเทศกาลประเพณีนะคะเทศกาลโคมหรือแม้กระทั่งเรื่องอาหารผลิตภัณฑ์ชุมชนเองเนี่ยต้องบอกว่าไม่น้อยหน้ากว่าจังหวัดอื่นๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ก็ได้มาเห็นในเรื่องของภาพดุลโลหะจิตรกรรมฝาผนังซึ่งถืออันนี้เป็นสุดยอดฝีมือจริงๆนะคะเราก็มองเห็นโอกาสของจังหวัดลำพูนที่จะได้มีการพัฒนาให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ต่อไปในอนาคตค่ะ
ถือว่าเป็นโครงการดีๆเที่ยวชุมชนยนต์วิถีโดยการพัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนครับพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาตินั้นได้มาเยือนแล้วก็ศึกษาเรียนรู้อัตลักษณ์วิถีชีวิตวัฒนธรรมและประเพณีของชุมชนได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
งานผ้าที่ตกแต่งหน้างานนี่ก็สวยนะคะไหนจะเรื่องวัฒนธรรมต่างๆแล้วเนี่ยค่ะแต่งตัวนะคะแล้วก็เรื่องฟ้อนปากากยอด้วยนี่ค่ะเฉพาะพื้นที่จริงๆนะคะใครมีโอกาสไปชมกันได้สังเกตไหมว่าคือเวลาไปมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า V I B E ใช่ไหมพี่ต๊อบ
อ่ามันไป
ค่ะ
ที่
เป็นอารมณ์
ไว้ดๆอ่า
เอี อที่เหมือนกับเป็นบรรยากาศอ่ะ
เออ
ค่ะ
บรรยากาศที่เกิดขึ้นสังเกตไหมคุณผู้ชมเวลาไปในแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันถ้าไปภาคเหนืออยู่ๆแล้วก็จะรู้สึกเย็นเย็นใจ
บรรยากาศ ครับ มันจะเนิบเนิบ
รู้สึกมีความ ตอนตะตอนยอนนะเจ้า
เออ เออเราจะได้ยินคำว่า
อ่า
vibe เนี่ยในวัยรุ่นสมัยนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่
เอ้ยตัวนี้ vibe ดีมากเลยแก
อ่า
ตอนแรกก็คือคืออะไร ไม่เข้าใจตอนแรกพูดตรงไม่เข้าใจจนต้องไปอ่าดูในอินเทอร์เน็ตอ๋อ
<laughs> ค่ะ
vibe แปลว่าบรรยากาศ
ใช่
ไปไหนก็ good vibe
แปลว่าบรรยากาศ เอ
เออเราก็
อใช่ไหม
บรรยากาศก็บรรยากาศอะ vibe ไหม
เอออันนี้นึกไม่ออกไงเลยขึ้นมาแต่ถ้าเกิดไปภาคอีสานนะคะอย่างยุ้ยพี่ต๊อบไปกาฬสินธุ์มาเนี่ย
ดูไม่ออกใช่ไหม จะม่วนๆหน่อย
มันจะม่วนๆหน่อย
ค่ะ
อรรถรสมันจะอีกแบบหนึ่ง
คึกคักคึกคัก
เออ ภาคใต้ก็จะมีความเขาเรียกว่าสนุกอีกแบบหนึ่งก็จะแตกต่างหน่อยนะก็จะแบบคึ้งค้างคึ้งขังใช่ไหมฮะ
เออ ค่ะ ใช่ใช่ใช่ เออนะคะอันนี้แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะก็ไปเยือนสุดยอดชุมชนยนต์วิถีกันได้โดยกระทรวงวัฒนธรรมที่จังหวัดลำพูน